ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าวพี่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ มาคลิปนี้ผมจะเล่น Spectre ออก Meteor Hammer นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันโหดมาก ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมา ทำความเข้าใจกับตัว Spectre ก่อนว่ามันเป็นฮีโร่แบบไหน พี่แคน
ฮะ
ผมลืมสคริปต์ว่ะ พี่พูดต่อให้จบดิ
โอ้โห เออโอ้โห โอเคสเปกเตอร์เนี่ยฮะเป็นสาย
จัดไป
agility ที่ไม่ได้ตีไวนะฮะไม่ได้วิ่งไว จึงทำให้การทำ damage ของ Spectre เนี่ยไม่เหมือน carry ตัวอื่นๆเลย แต่ด้วย skill Dispersion ที่สามารถบล็อกและสะท้อน damage ทุกรูปแบบรอบตัวเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งโดน damage สะท้อน ที่แรงเป็น skill damage หลักของ Spectre เลยก็ว่าได้
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ มันสามารถทะลุ
เฮ้ย
BKB ได้ด้วยนะ
เอาดิ
เอ้ย
เฮ้ย จัดไป
โดยการทำ อ้าว มึงจะให้กูพูดไหมเนี่ย โอเค โดยการทำงานของ skill นี้คือ damage ที่ได้รับ จะถูก skill เนี้ยบล็อกและสะท้อนก่อนนะครับ แล้วก็รูปแบบ damage ที่ได้รับเนี่ยจะสะท้อน damage ไปตามรูปแบบเดียวกัน อย่างเช่น โดน damage เวทก็โดน damage เวทกลับคืนไป โดน damage กายภาพก็โดน damage กายภาพกลับคืนไปเหมือนกัน
เฮ้ย จริงดิ
จริง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงค่อยหักกับ
ชิ
damage จากค่าสถานะต่างๆของฮีโร่และ item ของฮีโร่นะฮะ จึงไม่แปลกที่ Spectre ต้องออก ของที่เพิ่มค่าสถานะ และก็ต้องซื้อ Radiance มาเพื่อช่วยเสริม damage รอบๆตัวให้กับตัวเองด้วย ส่วน item Meteor Hammer เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย หลักๆเลยเนี่ย support จะออกกันอย่าง Nyx Assassin และ Treant Protector เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มค่า status อย่างละ 8 นะครับ แล้วก็ เพิ่มการ regen เลือดและ mana ด้วย ประเด็นคือเมื่อมันกดใช้เนี่ย มันจะต้องยืนไล่ก่อน 2.5 วิ และ stun 1.75 มันสามารถทำ damage ให้กับฮีโร่และสิ่งก่อสร้างได้ แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องด้วยนะฮะ เป็นเวลา 6 วิ เป็น item ที่ราคาไม่แพงและออกได้ไว ราคาเท่าเฮมโดเลยนะ รู้ป่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ถ้าผมเล่น carry ผมไม่รู้อะไรเลยแหละ
<laughs> อ่ะ work มัน work ไม่ work เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันในคลิป
โอเคครับผม งั้นไปเจอกันในคลิปนะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฮม Spectre ไหมเกมนี้
ไป หนึ่งพี่หนึ่งเลยหนึ่งเลยไม่ต้องรอแล้วฮะหนึ่ง
ทู
อ๋อ
กับตั้งอะไร
บางคีปไง
โอ้ยเจ็บเจ็บ
สกายมึงเป็นคนแรกเลยเฮียบอกเลยมึงอะคนแรก
ลูน่าอยู่ไหนนี่
นั่นน่ะ
เอาลูน่าก่อนก็ได้นะ เออ นี่ เฮ้ย ตายวิธี มัน buyback มัน buyback
What
สวยสวยสวย
ไม่สะเทือน นั่นไง มาแล้วเขาก็ไปโยน อะไรก็ไม่รู้
มัวกูรอดไหม โอ้
ไม่รอด
ยอีกนิดเดียว
We will remember you, brother. Second dagger.
โอเคโอเคโอเค I thank yeah sure
ทำไร
Nice.
ไหนซื่อไหนซื่อ เล่นเหี้ยเหมือนเด็กปัญญาอ่อน เลย
Because I wanna try.
โอ้ยตายเยอะไปละ
โอ้ย
โอ้ยโคสแลมอย่างเท่
อือหือ
หลังกล้องนะ
สวยสวยสวย
ลงมาฮะ
เจ้าได้ตายไปแล้วเอมเบอร์
กด ลงมาแล้วลงมาแล้ว
<laughs>
Gotcha. Ulti, ulti.
Yeah, go wreck them, go wreck them, wreck those bitch.
Yeah bro, yes bro. Let's go, let's go.
Yeah bro go go
Go go Thailand Power.
slow แล้ว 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 slow แล้วไปไป
ไม่
ไป
ตรงเลย
ไปไปดิไปดิ ไปดิไปดิเร็วเร็ว อืม ไม่ตายเว้ยไม่ตายสักตัวสัตว์ ไม่ตายสักตัวเอาดิเอาดิเอ้ย
พี่ผมคาป้อมอยู่พี่เอาผมออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงอย่า ลึกดิ
Let's go, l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 et's go.
Too much.
เดี๋ยวไปไม่ทัน
Kill him, kill him, kill him. Ah!
ไปไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ
No, he have to die, he have to die.
้ เฮ้ยระวังระวัง
Protect, protect it. Protect Pango.
I don't know how to die, my friend.
เออ
I don't know how.
Oh, run, bro, run. <laughs>
No โอ้โอ้โอ้
Protect the soul, protect the soul.
โอ้
Easy, easy.
Easy.
Nice.
Nice.
อีบ้าเอ้ยด่ากูไอ้พวกขี้อะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เห็นปะ มันปันแฮมไม่เข้าเลย นี่หว่า
Never mind, bro. You can get it later.
ใช่ไหม <laughs> พวกมึงเป็นอะไรกันวะ
Yeah, bro, damn easy. เหี้ยอะไรเป็นคนบ้าคุยกันดูนี่ดูนี่ Meteor Hammer
อุ้ย
นี่ จงรู้สึกสั่นกลัวในพลังของข้าซะ
Get the tower, boy. Get the
เฮ้ยสมิธตัวนี้
ตายตาย ตาย
Meteor
มี
Meteor Hammer
อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้ย ไปเร็วไปเร็ว
What? Meteor Hammer
<laughs>
เหี้ยจัด
อะไรวะ อุ้ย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  อุ้ย
มานี่มานี่
อุ้ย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 
มานี่มึงอะมานี่ Meteor Hammer อย่างเหี้ยเลย Meteor Hammer ไอ้เหี้ยจริงพี่
เล่นอะไรกันเนี่ย โอ้
ยืนชาร์จอยู่ข้างๆมันอะ
แฮมเอเบอร์
ต่อแล้วมั้ง หยุดหยุดอย่าเพิ่งไม่ได้ Meteor Hammer ยังไม่เปิดให้บริการพี่ใจเย็น
อ๋อ
Meteor Hammer ดู เดี๋ยวผมตายวะ
Meteor Hammer!
เช็คขี้
Yeah bro Meteor Hammer power
So strong.
โอ้โหยืนนานๆเลยไอ้แฮมโหมันเอากูก่อนเลย <laughs> พอหลังจากนั้นไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลยไหมแฮมไม่ดีแน่ๆกูเป็นเป้าหมายแค่ไม่ดี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย มันกวนตีนกันเนี่ย โอ้ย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 ไอ้เหี้ย
เฮียชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้
กลับเดี๋ยวกลับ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 
หม้อน้ำระเบิด
ไปมัน
Meteor ไอ้เหี้ย Meteor แตกไม่ได้ Meteor อีกแล้วไม่
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้
แฮมชิบหายแล้ว
หันมาไม่ทัน
ไม่เป็นไรผมยังอยู่ได้ กระถางยังงอกพันลาก
<laughs> รอดเฉยเย้ย
อย่างเหี้ยเลย
Hey, where's your Meteor Hammer?
เจ็บกูอยู่
I cannot bro just now I think we take rush bro.
โอ้ย เหี้ย
I <laughs> got Meteor Hammer.
Let's go. I wanna see your Meteor Hammer.
Yeah, let's go. <laughs>
So strong.
อยู่ดีไม่บ้าทีมเลย
โอ้โหแต่ละ
Can you say that one more time?
อย่างเกรียนอ่ะ
ระบาดแล้วมัน
With full power. Can you say that one more time?
เอ้ยได้ยินไหม
โอเค wait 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 later later
For power
Wait.
โอเค
Meteor Hammer เอากระดาษ
ไม่วางแผน
The fuck this solution.
Okay, I know. You need to say it when you are using it. I know, I get it.
Yeah, bro.
Okay.
Like Naruto, bro. I'm Sengan, something like that, bro.
I'm gonna get the free slap. Kage Bunshin no Jutsu.
ทีคนประสาทในทีมเลยไม่รู้
Again bro again
อะไรนะ
ไม่ได้ยินน่ะเดี๋ยว
ขมุย
ขมุย
โอเค let's go.
บอมดับ
โกโก้พาวเรนเจอร์ไหมแฮมลองเล่นดูดิ
Meteor Hammer.
Yeah bro.
ลิ้นแบบลิ้นรัวเชียวแหม แฮมลองแบบแฮมลองแบบว่าโกโก้อะไรนะช่างมันเถอะ
Level anyone?
ไม่เอาเราสายนารูโตะ what the fuck เราจะไปสายอันนี้ได้ไงเออ
จริงเหรอ โอ้ยโอ้ยระวังแฮมเอาเลย
I want that fucking ember.
ขึ้นบ้าน
I want that fucking ember. Oscara.
เม
เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน
Fuck I cannot Meteor Hammer fuck.
อุ้ย
Where's the enemy's middle tower? I know Jack.
Meteor Hammer อย่างเงี้ย
Meteor Hammer.
เย้
เช็ดเคไปอะไรครับเนี่ย
ดูดิป้อมล่างเราเป็นรูแล้วเรายังขำกันเลย
<laughs> อย่างซับอะตอนเนี้ยคัมแบ็กดอกโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้
อย่างกวนตีนอะ
Meteor Hammer โน
Meteor.
ทุเรศ ทุเรศ
อะไรเนี่ยเหนื่อยใจวะเฮ้ย
อย่างเงี้ยเลยทุกคน
Easy.
Yeah, easy bro.
ฮะ อ๋อโอ้
Meteor Hammer
บ้าจริง
เหี้ยจัด
ตลกอ่ะ
อย่างชอบเลย
อย่างจี้ไอ้พวกนี้อย่างจี้
Meteor Hammer อย่างเงี้ยเลย
ไปแล้ว
Easy. Thank you guys.
Thank you Sky.
Thank you, Meteor Hammer.
Yeah bro. My power really strong.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ถ้ามีอะไรแนะนำก็ comment ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกผมมากๆเลยครับผม